สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำหมูบดก้อนนะคะฉบับเร่งด่วนของคนออสเตรียค่ะ เป็นเนื้อกับหมูผสมกันนะคะ ทุกคน 50-50% นะ ใครจะเอาหมูอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือใครจะเอาเนื้ออย่างเดียวก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผงคนอร์นะคะสำหรับ Faschiertes นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเนาะ ประมาณ 100 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะ คนคนคนให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็วางไว้ประมาณ 3 นาทีนะ เพื่อให้ผงคนอร์นะคะเข้ากันดีนะ ผ่านไป 3 นาทีนะคะ ทุกคนซอสก็จะเข้มข้นขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเทใส่ลงไปในเนื้อหมูบดเลยค่ะ เทลงไปเรียบร้อยแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เคล้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากให้มีรสชาติเผ็ดๆนิดหน่อยก็ใส่พริกขี้หนูป่นลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็มาผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมเนื้อหมูเนื้อวัวบดเรียบร้อยแล้วเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ลงมือปั้นนะคะ เป็นก้อนพอดีพอดีเนาะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันจ้ะ เนื้อออกมาเป็นก้อนแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เราก็เอาไปทอดกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทอดนะคะ ก็เอาไปอบได้นะคะ เข้าเตาอบได้เหมือนกันนะ ร้อนแล้วก็เอาเนื้อหมูก้อนของเราลงไปทอดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะจ๊ะ ทอดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เนื้อก้อนนะคะ เนื้อก้อนปั้นของเรานะ กินกับข้าวค่ะ ผู้ชายบ้านนี้ชอบทานข้าวมากที่สุดเลยค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นไงคะ น่าทานน่าทานไหมเอ่ยคะ แล้วก็มีสลัดด้วยนะคะ ทุกคน มีสลัดพาปริก้าพริกหยวกเขียวนะ แล้วก็มะเขือเทศเหลืองแดงค่ะ บางคนเขากินกับมันบดนะคะ จะเข้ากันมาก คือฉบับดั้งเดิมของออสเตรียนะคะ แต่ผู้ชายบ้านนี้ไม่ชอบกินมันบดค่ะ ก็เลยกินกับข้าว แล้วก็กินกับสลัดนะคะ Confirm นะคะ มา confirm นะ
Mm.
Schmeckt es dir, Schatz?
Sehr gut. Hast du so super gekocht.
มีคน confirm นะคะว่าอร่อยนะคะ เนื้อบดนะ มาทานด้วยกันค่ะสวัสดี
อร่อยมากครับ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ